เป็นหน้าที่นักกฎหมายต้องไปหาคำตอบไปค้นมา หรืออาเซียนทั้งอาเซียนกับรัฐนอกอาเซียนกับองค์การระหว่างประเทศสักครู่ที่บอกว่าอาเซียนไปสมัครเป็นสมาชิก ดับเบิลยู ที โอ แล้วหรือยัง ทำได้ไหม อาเซียนมีสภาพบุคคลไหม มีมีมี ใน charter มันเขียนไว้แล้วเราได้ใช้สภาพบุคคลนั้นไปทำอะไรแล้วหรือยัง ท่านต้องไปหาคำตอบว่าทำแล้วหรือยัง อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่าทั้งสามประชาคมกับอันนี้เป็นยังไง อันที่สาม จัดสรร โดยพิจารณาจากเสาหลัก แล้วมองออกไปข้างนอกว่า ทำอะไรกันบ้างถามว่าพูดไปทำไมเพื่อหากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับประชาคมทั้งสามค่ะ คงไม่อยากเห็นภาพนี้ใช่ไหมคะ หรือทุกคนคิดในใจมันเป็นอยู่แล้ว อย่ามองในแง่ลบขนาดนั้นมันมันจริงๆมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะเราจะต้องมีความหวังอยู่เสมอกับสิ่งที่เรากำลังจะก้าวไปในอนาคตเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งส่ายหน้าว่า ยังรบแย่งดินแดนกันอยู่เลยมันเออรบก็รบกันไปแต่ว่าส่วนที่เราเป็นพลเมืองอาเซียนแล้วเราต้องดำเนินต่อไปค่ะเราก็ต้องดำเนินต่อไปมันเป็นภาพล้อเลียนของทาง อี ยู ว่าเสาหนึ่งก็พิการ ดามละเสาหนึ่งร้าว เสาหนึ่งจะรอดไหมไม่ทราบ แต่อาเซียน เห็นบทเรียนแล้วเราจะไม่เป็นอย่างนั้น ถามว่าเราทำยังไงไม่เป็นอย่างนั้นก็ย้อนกลับไปที่อาจารย์พูดในช่วงแรกว่าจะไม่พูดเฉพาะ เอ อี ซี ก็คือขอรบกวนเวลาท่านให้ฟังว่าไอ้สามเสาสั้นๆเนี่ยจะให้สั้นที่สุดนะคะว่าสามเสามันต้องการอะไรบ้าง เอาเสาแรกเลยมีเรื่องประหลาดใจหลายอย่างว่าเออมันอยู่ในนี้ด้วย เราพูดถึงการห้ามใช้กำลังในความสัมพันธ์ระหว่างรัฐเราต้องอยู่กันอย่างสันติ เราไม่ควรจะยิงกระสุนเข้าไปในอีกประเทศอีกประเทศไม่ควรจะยิงอะไรเข้ามาใส่เรา ไม่ควรอ้างว่าปืนลั่น หรืออะไรก็ตาม มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ มันอยู่ในนี้ ถามว่าแล้วทำอะไรไปบ้างแล้วหรือยังในความร่วมมือส่วนนี้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เรื่องพวกนั้นเกิดขึ้นอีกนะคะ เพราะไม่งั้นเราก็ทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นทำไมฝรั่งเศสกับเยอรมันเขาเลิกทะเลาะกันได้ เราก็ควรจะต้องเลิกทะเลาะกันแบบนั้นเหมือนกัน เพื่อปากท้องของพลเมืองอาเซียน การปกครองในระบอบประชาธิปไตยหลักธรรมาภิบาลนี่ท่านทั้งหลายที่อยู่ในหน่วยงานราชการจะคุ้นเคยกับหลักอันนี้แน่ๆคราวนี้เรื่องนี้ก็จะเป็นส่วนที่ควรจะต้องไปทำงานวิจัยว่าในอาเซียนเนี่ยหน้าตามันควรจะออกมาเป็นอย่างไร การก่อวินาศกรรม เป็นเรื่องสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในเสานี้แล้วก็ต้องให้ความให้ความสนใจความร่วมมือทางการทหารจำเป็นจะต้องทุ่มงบทหารขนาดนี้ไหมเพื่อจะไปรบกับประเทศเพื่อนบ้านเหรอ หรือเลิกรบกันได้แล้วแล้วลดไอ้นี่ลงแล้วไปเพิ่มให้การศึกษาให้มันเยอะๆหน่อย จะดีกว่าไหมคะ เราในห้องนี้เราคิดว่าดีกว่าแหละแต่ว่าผู้รับนโยบายเออหรือผู้ที่จะต้องไปปฏิบัตินโยบายส่วนนี้เนี่ยเขาจะเห็นด้วยกับเราไหมว่างบส่วนนี้ถ้าเราอยู่กันอย่างสงบจริงสิบประเทศเนี่ยมัน ไม่จำเป็นมากมายถึงขนาดนี้แล้วจะสะสมอาวุธไว้ไปรบกับใคร ส่งผู้ร้ายข้ามแดน อย่าใช้การเมืองนำหน้า มันควรมีกฎหมายอะไรให้มันชัดเจนไหม มีผู้ร้ายที่ไหนมาส่งให้เราได้ไหม หรือว่าผู้ร้ายหนีไปประเทศนั้นประเทศนี้หลบอยู่ที่นั่นที่นี่แล้วคุณก็ ปล่อยให้มันไปเป็นไปเป็นไปตามลักษณะอย่างนั้น อย่างที่เคยเป็นมา เป็นเรื่องที่พูดแล้วทำยากนะคะ ทั้งหมดนี้ แต่ว่าจำเป็นต้องพูดในฐานะนักวิชาการว่าอะไรบ้างที่มันเป็นรูรั่วอยู่แล้วเราต้องอุดมัน มีอะไรอีก พวกผู้ลี้ภัยการเมือง เข้าเมืองวีซ่าอาเซียนเป็นเรื่องของความมั่นคงส่วนหนึ่ง ก็เลยเอามาไว้ให้ในนี้ด้วย การจัดการประชากรความมั่นคงเชิงประชากร ก็เลยเอามาใส่ไว้ให้ในนี้ด้วย แต่จริงๆแล้วสองอันนี้มันกระทบไปถึงประชาคมเศรษฐกิจ เอ อี ซี อยู่แล้ว เราเห็นชัด ถามว่ามีอะไรอีก คอร์รัปชัน อันนี้เนี่ยอย่าเพิ่งรีบปฏิเสธว่าโอ๊ยภูมิภาคนี้ขึ้นชื่อเรื่องคอร์รัปชัน ทำไปก็แค่นั้นแหละ มันก็เป็นการมองในแง่ลบ ถ้าเราผลักดัน ว่าช่วยกันปราบปราม ไม่ใช่ไปทำสัมปทานในอีกประเทศนึงก็ใต้โต๊ะบนโต๊ะกันเต็มไปหมด คือเหมือนกันค่ะ พูดแล้วทำยาก แต่ถ้าทำได้จริง มันก็เราก็จะได้ยกระดับ สมาชิกอาเซียนไปอีกขั้นหนึ่ง ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ต้องเอ่อทำการศึกษาวิจัย อันนี้เคลื่อนย้ายข้อมูลโดยเสรีเนี่ยเป็นวัตถุประสงค์หนึ่งในเสานี้ ถามว่าข้อมูลอะไรคงไม่ได้ให้เคลื่อนย้ายข้อมูลทางการทหารหรือความลับ แต่หมายถึงการเข้าถึงกฎหมายของแต่ละประเทศนะคะ ท่านทราบไหมคะว่าอีกเก้าประเทศมีกฎหมายล้มละลายว่ายังไง นะหรือว่ากฎหมายเรื่องอื่นว่ายังไง ถ้าไม่ทราบควรจะให้เข้าถึงข้อมูลส่วนนี้ได้โดยเสรี เพราะมันมีประโยชน์กับการศึกษาค้นคว้าวิจัยและการทำงานของเอกชน และภาครัฐด้วยค่ะ ถ้าท่านจะขอความร่วมมือให้เขาส่งข้อมูลกฎหมายและวิธีการใช้กฎหมายในส่วนนี้ให้เนี่ยมันควรจะเป็นไปได้โดยง่าย อันนี้คือพยายามแยกจากเสานี้ออกมาให้ แม้แต่การเดินเรือพาณิชย์นาวีก็อยู่ในเรื่องของความมั่นคงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านวิจัยเรื่องนี้อยู่ก็ให้ทราบว่ามันไม่ใช่เสา เอ อี ซี อย่างเดียว มันอยู่ในเสานี้ด้วย อันนี้ค่ะ ที่อยากจะพูดสิทธิมนุษยชนอยู่เสานี้ความมั่นคง นี่คือตัวอย่าง เอาทันสมัยมากเอาโรฮิงญาหนีภัยความตายมาอยู่ที่ประเทศไทย ต่อมา ประสบอุบัติเหตุรถชน อ่ะปรากฏว่าไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลไม่รับรักษา บอกว่าไม่มีหลักประกันสุขภาพ ไม่มีเงินจ่าย ไปที่อื่นเถอะ ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง เขาอาจจะไม่ปฏิเสธมาตรงๆอย่างนี้ แต่ยังไงก็ตาม ปรากฏว่าชาวโรฮิงญาคนนี้เสียชีวิต ถามว่าแล้วเขาจะเรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นให้กับลูกของเขาได้หรือไม่ หรือทุกท่านเห็นว่า ก็แค่ชาวโรฮิงญาจะตายก็ตายไปเถอะ แต่ถ้าท่านไม่ตอบอย่างนี้ท่านก็ต้องไปดูว่ากฎหมายตัวไหนหรืออะไรที่มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเนี่ยที่จะมารับรองในเรื่องนี้ให้ได้ การก่อตั้งครอบครัวของ แอล จี บี ที เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานหรือไม่ ถ้าท่านตอบว่าเป็น แล้วกฎหมายที่ไม่รองรับการสมรสของคนเพศเดียวกัน หรือแม้แต่การจดทะเบียนการอยู่ร่วมกันของคนเพศเดียวกัน แล้วมันขัดกับเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานสิทธิมนุษยชน เสาแรกเราไม่ประสบความสำเร็จ แล้วถามว่าประเทศไทยจะทำอย่างไร อันนี้ก็เป็นส่วนที่จะต้องมาคุย มีอยู่หลายเวทีที่คุยกันเรื่องนี้ไปแล้ว ถามเรื่องนี้เลยค่ะ ท่านเป็นนายจ้าง ท่านจะจ่ายค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทให้โรฮิงญาไหม หรือไม่จำเป็น ไม่ใช่คนสัญชาติไทยไม่ต้องให้ก็ได้ ยังไม่ต้องรีบตอบตอนนี้ก็ได้ อาจารย์มีคำตอบของอาจารย์อยู่แล้วว่ามันต้องให้ ท่านใช้เขาแบกข้าวสารร้อยกิโลเท่ากันกับคนสัญชาติไทย ท่านจ่ายเขาร้อยเดียว แต่คนสัญชาติไทยได้สามร้อย ใช้เกณฑ์อะไรวัด ใช้เกณฑ์สัญชาติเหรอคะ แล้วแรงงานที่เขาลงมาให้ล่ะคะ แม้กระทั่งคดีปู่โคอิ สิทธิ์ในทรัพย์สินค่ะ ถูกเผาไล่ที่ เด็กหญิงชาวกะเหรี่ยงที่ถูกขังไว้เอาน้ำร้อนราด อันนี้ล่าสุดเลยบางกอกคลินิก ที่อาจารย์พันทิพย์แล้วก็คุณศิวนุชดูแลเรื่องนี้อยู่เนี่ย ถามว่าอาจถูกส่งตัวออกนอกประเทศไทย ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าตัวเองเป็นคนสัญชาติไทย ทำยังไงกับเขา ถามว่าคนเหล่านี้เนี่ยที่ยกตัวอย่างสารพัดจะได้รับการคุ้มครองจากรัฐใด ท่านรีบตอบว่าประเทศไทย แต่อาจจะมีบางท่านบอกว่าก็ไม่ได้สัญชาติไทยแล้วไทยต้องไปรับรู้ด้วยหรือ คำตอบคือ personal state รัฐเจ้าของตัวบุคคลต้องรับรู้รับทราบและให้การช่วยเหลือเยียวยาก็คือประเทศไทยนั่นแหละค่ะ เพราะหาไม่ได้เขาว่าเขาสัญชาติอะไรยังไง ยังไม่ทราบ ถามว่าถ้าไทยไม่มีความสามารถไอชาช่วยได้ไหม ไอชาคือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของอาเซียน ถามว่าไปร้องเรียนที่ไอชาได้ไหม หรือจะร้องเรียนแค่กรรมการสิทธิ์ของไทย แต่ท่านบอกว่าไม่เอาข่าวนี้ไม่ดังพอท่านไปไอชาถามว่าเขามีอำนาจที่จะช่วยเหลืออะไรท่านได้ไหม ท่านก็ต้องไปค้นคว้าหาคำตอบและวิจัยว่าเขาทำอะไรได้บ้าง เสาประชาคมเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้พูดอะไรให้เยอะมาก เพราะมันเพราะทุกคนพูดกันไปเยอะมากแล้วว่าเราจะต้องทำอะไรใน เอ่อ เอ อี ซี บ้าง เข้าเมืองจัดการประชากรอยู่ในเสานี้เพราะเป็นเรื่องของคน แรงงานต่างด้าวต้องจัดการ คนไร้รัฐไร้สัญชาติต้องแก้ไขปัญหา เส้นทางคมนาคมที่พูดเอาไว้ทางบกทางน้ำทางอากาศโลจิสติก ก็เป็นงานวิจัยที่อยู่ในเสานี้ด้วยเหมือนกัน อันนี้จะเห็นชัด ถึงบอกว่ามันเป็นเสาที่จริงๆเห็นภาพชัดมาก แล้วมีอะไรล่ะที่มันเกี่ยวข้องทั้งสามเสา เยอะมาก บริษัท เอ อี ซี Asset จำกัด จดทะเบียนตามกฎหมายสิงคโปร์ มอบหมายให้นายมูฮัมเหม็ดวิศวกร สัญชาติมาเลเซียเดินทางมารับตำแหน่งดูแลโครงการบ้านจัดสรรซึ่งเป็นการร่วมทุนระหว่างบริษัทสัญชาติไทยกับบริษัทสัญชาติสิงคโปร์กำหนดสี่ปี เหมือนไม่เห็นปัญหาเลย ถามว่ามูฮัมเหม็ดมาคนเดียวไหม เออถามทำไมว่ามาคนเดียวไหม ถ้าเอาเมียมาด้วย ถ้าเอาลูกมาด้วย ปัญหามันอาจจะจบแค่นี้แต่ขอโทษไม่มีภรรยาคนที่สอง มีบุตร มีภรรยาคนที่สาม มีบุตร เป็นเรื่องปกติค่ะ ถามว่ากฎหมายไทยรับรองสิทธิ์ในการก่อตั้งครอบครัวให้นายมูฮัมเหม็ดหรือไม่ การสมรสตามกฎหมายอิสลามกับคนที่สองคนที่สามเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายของมาเลเซียมันชอบกฎหมายไทยไหมแล้วเข้ามาได้ไหม ไทยรับรองสถานะอย่างใดให้กับคนที่สองคนที่สาม ท่านจะต้องไปค้นคว้าวิจัยประเด็นศีลธรรมอันดีแล้วมาตีความกันใหม่ไหมเรื่องโมโนแกรมมี่เนี่ย อาจารย์จะตั้งคำถามนี้ไปทำไม เขามีบุตรบุญธรรม แต่ขอโทษการรับบุตรบุญธรรมตามกฎหมายศาสนาอิสลามมันไม่เหมือนบุตรบุญธรรมที่เรามีอยู่ มันเรียกว่ากาฟาลา แล้วมันไม่เหมือนกันถามว่าแล้วประเทศไทยเนี่ยค่ะ รับรองสถานะบุตรบุญธรรมกับผู้รับบุตรบุญธรรมให้สองคนนี้หรือไม่ ถามไปทำไมถามมาถามไปมันเกี่ยวอะไรกับ เอ อี ซี เกี่ยว ถ้ายอมรับท่านก็เอื้อให้การเคลื่อนย้ายเสรีใครเขาจะมาคนเดียวสี่ปีลูกเมียก็พาไม่ได้สักคน เขามีศักยภาพในการเลี้ยงดู บุตรธิดาของเขาทั้งหมดทั้งครอบครัวค่ะเขาเป็นวิศวกรเขามีเงิน หรือเขาอาจจะเป็นนักธุรกิจที่มาลงทุนในประเทศไทย ถ้าท่านบอกว่าไม่ไม่ให้มาไม่ได้ ก็เป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนย้ายเสรี ของแรงงานมีฝีมือของวิศวกรของสถาปนิกของคนอื่นๆนี่พูดในแง่ของคนมีเงินมีทองยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของแรงงานต่างๆที่เข้ามาอันนี้เอาภาพให้ชัดๆก่อนว่าถ้านักลงทุนเป็นอย่างนี้แล้วท่านคิดว่ากฎหมายไทยควรจะเป็นไปในทิศทางไหน ขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องเยอะมาก สิ่งแวดล้อม ท่านทั้งหลายอย่าเพิ่งทำหน้าแบบอะไรอ่ะฉันยังเผากระดาษเผาขยะอยู่เลย โลกก็ร้อนขึ้นทุกวันอาจารย์เลยไม่แจกตัวสไลด์ไงคะเปลืองกระดาษ เลยให้ดูในนี้แทน เป็นข้ออ้างอย่างหนึ่ง ก่อสร้างโรงโม่หินโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แถบจังหวัดชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านทำให้เขาเป็นโรคทางเดินหายใจค่ะ หอบหืดอะไรก็ตามแต่ป่วยหนักมากป่วยทั้งหมู่บ้านเลยทั้งชายแดนไทยทั้งในประเทศไทยเอง ทั้งในประเทศลาวหรือกัมพูชาเองก็ได้ไปตั้งโรงงานตรงนั้น ถามว่า รัฐไทยอ่ะถ้าเป็นกิจการของรัฐเนี่ยรัฐต้องไปรับผิดชอบกับพลเมืองประเทศเพื่อนบ้านไหม ถ้าเป็นโรงไฟฟ้าเอกชนค่ะเอกชนเป็นเจ้าของกิจการจะฟ้องเอกชนนี้ให้รับผิดตามกฎหมายของรัฐใดฟ้องศาลไหนเข้าสู่กระบวนกระบวนการยุติธรรมอย่างไรชนะคดีแล้วจะนำคำพิพากษาไปบังคับในอีกรัฐหนึ่งได้หรือไม่อย่างไร นี่คือเรื่องใกล้ตัวที่เกิดขึ้นได้นะถ้าวันหนึ่งเวียดนามหรือกัมพูชาสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ แล้วบ้านท่านอยู่แถวนั้น แล้วท่านโดนกัมมันตภาพรังสีเนี่ยอย่างเนี้ย อันเนี้ย บอกว่าหลอมโลหะสร้างมลพิษทางน้ำทางอากาศให้ประชาชนที่อาศัยอยู่แถบชายแดนของไทย ถามว่าเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมระหว่างรัฐต่อรัฐหรือไม่ ถามว่าอาเซียนมีอะไรบ้างแล้วในเรื่องนี้ ถามว่าเป็นความรับผิดของรัฐหรือไม่ คือเราจะใช้ความรับผิดในลักษณะของกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมืองเข้ามาใช่ไหมเราไม่มีกฎหมายกลางที่เป็นของอาเซียนมาพูดเรื่องนี้ใช่ไหมหรือถ้ามีเรื่องนั้นมันนำไปสู่การระงับข้อพิพาทที่มีประสิทธิภาพมากกว่าใช้คดีเมืองแล้วไปฟ้องศาลโลกไหม หรือท่านชอบไปศาลโลก ไปแล้วชนะทุกทีเลยไปอีกก็ได้ หรือเป็นปัญหาระหว่างเอกชนต่างชาติค่ะโรงไฟฟ้าเอกชนกับรัฐไทย เออฟ้องยังไงไปฟ้องศาลไหน อันนี้แหละเป็นปัญหาท่านจะขึ้นเวทีระหว่างประเทศเลยกระพือข่าวให้ ยู เอ็น มา ท่านจะเอาแค่ภายในก่อนค่อยว่ากันไป แล้วท้ายที่สุดถึงหาคำตอบว่าใครจ่ายตังค์ต้องรับผิด เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วในสหรัฐอเมริกากับแคนาดามันเป็นคดีขึ้นมาเมื่อนานมาแล้วแล้วมีหลักแต่อาเซียนเราเนี่ยยังถามว่ามันมีการค้นคว้าอะไรในเรื่องสิ่งแวดล้อมไหมถ้าท่านกำลังทำอยู่ก็เป็นทางที่เรียกว่าถูกที่ควรแล้ว เป็นทางเดินที่ดีแล้ว อ่ะหรือว่าอันนี้ไปสร้างเขื่อนในลาว นะคะแล้วก็ไปตัดไม้ไปอะไรเขาถามว่าเราไปละเมิดสิทธิ์ไปอะไรเขาไหมเราทำอย่างนั้นทำกระทำการอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนของพลเมืองของประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วยหรือ ในฐานะนักลงทุนนะคะทำอย่างนั้นได้ด้วยหรือ เราต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมไหมไม่ใช่แค่รับผิดชอบต่อคนสัญชาติไทยแต่รับผิดชอบกับพลเมืองอาเซียนด้วยกันนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องกระตุ้นให้ทุกคนนักศึกษาคิดอย่างนี้มันถึงจะอยู่ร่วมกันได้ ถึงได้บอกว่าการจัดการคนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ คราวนี้ ถามว่าการรวมกฎหมายหรือทำกฎหมายเอกรูปในทางแพ่งและพาณิชย์เนี่ยค่ะก็คือจริงๆอันนี้พูดไปแล้วว่าเป็นเรื่องการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมมันจะง่ายกว่าถ้ามีกฎหมายกลางเพราะว่าถ้ามีกฎหมายกลางท่านจะทราบว่าท่านไปฟ้องศาลประเทศนี้เนี่ยฉันใช้วิแพ่งเดียวกันหมด เป็นวิแพ่งฉบับเดียวเหมือนกันหมดไม่ว่าฟ้องที่ศาลไหนในสิบประเทศนี้ก็ตามการบังคับคดีก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันหมดเพียงแค่ว่าอาจจะต้องอาศัยกรมบังคับคดีของแต่ละประเทศให้จัดการเรื่องนี้ให้นะคะ เสาสุดท้ายแล้วค่ะท่านอย่าเพิ่งหิวข้าวกัน ท้องร้องกันแล้วขออีกนิดเดียวเสาสุดท้ายสำคัญ อย่าคิดว่าวัฒนธรรมช่างมันเถอะ มันมันเป็นเงินเป็นทองได้ด้วย เพื่ออะไรเพื่อความมั่นคงเชิงวัฒนธรรมเราพูดเรื่องความมั่นคงเราชอบมากอ่ะอาจารย์จัดให้เป็นความมั่นคงเชิงวัฒนธรรมการศึกษาค่ะจริงหรือเปล่า education for all จริงเหรอ คนไม่มีรัฐไม่มีสัญชาติไม่มี paper ไม่มีอะไรสักอย่าง education for all ด้วยไหม หรือเรานักวิชาการตอบกันใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่ถึงเวลาเจ้าหน้าที่ ไม่ให้เรียนบอกว่าไม่มีเอกสาร อ่าเคสล่าสุดเข้ามาเห็นแล้วในกรุงเทพยังมีเลยเจ้าหน้าที่ปฏิเสธไม่ให้เด็กเรียนหนังสือ ถามว่าเนี่ยคุณจะเดินขาเศรษฐกิจคุณไปไหนเนี่ยคุณยังลากประชาชนไปด้วยไม่ได้เลยอาจารย์ก็เลยต้องพูดว่ามันจริงหรือเปล่าอันนี้อย่าให้มันจริงเฉพาะในภาควิชาการ ให้มันจริงในภาคของประชาสังคมให้มันจริงในส่วนของหน่วยงานของรัฐด้วยว่าท่านต้องรับรู้รับทราบตรงนี้ว่ามันเป็นเรื่องสำหรับทุกคนเพราะการศึกษาเป็นเรื่องของสิทธิขั้นพื้นฐาน เป็นสิ่งที่คนทุกคนมีสิทธิ์อยู่แล้วแต่รัฐมีหน้าที่ต้องรับรองสิทธิ์อันนี้ให้อะค่ะ ท่านไม่ได้ให้ให้สิทธิ์เขานะคะเขามีอยู่แล้วแต่ท่านรับรอง อันนี้ค่ะเป็นเรื่องของการศึกษา ถามอีกว่ารัฐธรรมนูญไทย รับรองสิทธิ์นี้ให้กับใครบ้าง คนสัญชาติไทยเท่านั้นหรือทุกคนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินไทย ถ้าท่านตอบว่าคนสัญชาติไทยเท่านั้นท่านกำลัง ทำการที่เป็นภัยต่อความมั่นคงต่อประเทศ เพราะ ถ้าคนไม่ได้รับการศึกษา อยู่ในประเทศไทยเป็นจำนวนมากท่านคิดไหมว่าเขาจะเป็นภาระกับประเทศไทย คิดไหมว่าวันหนึ่งเขาจะสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศไทยเขาจ่ายภาษีไม่ได้อยู่แล้วเขาไม่มีการศึกษาไม่ได้ทำงาน ภาพทั้งหมดนี้มันจะเชื่อมโยงกันไปเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า เวลาตอบคำถามนี้เนี่ย ให้คิดดีๆก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนตอบเพราะกลัวเสียงบประมาณ ให้ดูว่าลงทุนไปแล้วบางครั้งมันอาจจะได้คืนกลับมามากกว่าให้เขารักประเทศไทยเพราะเป็นแผ่นดินที่เขาอาศัยอยู่และให้การศึกษาแก่เขาดีกว่าให้เขาเกลียดเรานะคะ อันนี้หาตังค์ได้ ศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติชนเผ่าชนกลุ่มน้อยต่างๆหาตังค์ได้ยังไง มันเรียกว่า cultural economics การจัดการพิพิธภัณฑ์ ไปพิพิธภัณฑ์กันบ้างไหมคะหรือไม่เลยไม่ชอบไป สิ่งแรกเวลาไปเที่ยวต่างประเทศคือเข้าพิพิธภัณฑ์เพราะจะไปดูว่าชาวบ้านเขาอยู่กันยังไง เขามีประวัติศาสตร์กันมาอย่างไรมันเลยเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องจัดการเพราะมันหาตังค์ให้เราได้ จัดการพิพิธภัณฑ์จัดการโบราณสถาน ปราบปรามการค้าวัตถุโบราณ ถึงบอกว่าตัววัฒนธรรมอะค่ะ มันออกมาเป็น economic outcomes ได้ค่ะ ออกมายังไง คุณก็ไปแบ่งกันเอาเองว่าจะให้รัฐจัดการต่อไป หรือจะแปรรูปมันซะ หรือจะให้แค่เอกชนมาร่วมบริหารจัดการ ให้มันเป็น private sector เข้ามาด้วย เพราะเขาบริหารจัดการได้ดีกว่า คือจัดการบริหารแบบเอกชน เหมือนเวลาท่านไปลูฟร์มันก็เป็นของรัฐนั่นแหละ แต่ทำไมมันอลังการขนาดนั้น รัฐบาลฝรั่งเศสทุ่มทุนขนาดไหน กับพิพิธภัณฑ์ทั้งประเทศฝรั่งเศส แล้วรัฐบาลไทยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ไหม เรามีวัฒนธรรมศิลปะต่างๆ มากมาย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หาเงินได้และควรส่งเสริม มากกว่าที่จะปล่อยให้มันเก่าๆโทรมๆไม่มีแม้กระทั่งเว็บไซต์จะเข้าถึง คือเคยลองทดลองเข้าก่อนที่จะมาพูดนะคะ แต่บางพิพิธภัณฑ์เข้าไม่ได้หรือไม่มีในฐานข้อมูล อันนี้ค่ะควรทำให้เขานักท่องเที่ยวเข้าถึงได้ ถามว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องคืออะไร ท่านทั้งหลายที่อยากวิจัยก็ดูซะว่า สองห้าศูนย์สี่เนี่ยมันโบราณขนาดไหนแล้ว ได้มีการปรับ